เต็มที่แล้วบาส-สกายสุดต้านเต็ง 2 จบที่รอบรองขนไก่ ไทยแลนด์ 2025 เต็มที่แล้ว เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ กับกิตินุพงษ์เกตเรนสุดต้านเต็ง 2 จบที่รอบรองขนไก่ ไทยแลนด์ 2025 การแข่งขันแบดมินตันระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 รายการโตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น 2025 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติประเภทคู่ผสมรอบรองชนะเลิศบาสเดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนชายคู่มืออันดับ 16 ของโลกและมือวางอันดับ 5 ของรายการเจอกับคู่เก่งของมาเลเซียดีกรีเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม 2 สมัยล่าสุดแอรอนเชียและโซวุยิกมืออันดับ 5 ของโลกและมือวางอันดับ 2 ซึ่งบาส-สกายแพ้มาทั้ง2ครั้งที่เจอกัน เกมนี้ผลปรากฏว่าบาสเดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนต้านทานความยอดเยี่ยมและความแข็งแกร่งของคู่มาเลเซียไม่ไหวเป็นฝ่ายพ่ายไป 0-2 เกม 17-21 13-21 ทำให้คู่ไทยยุติเส้นทางที่รอบรองชนะเลิศสำหรับรายการต่อไปบาสเดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนจะไปลุยศึกมาเลเซียมาสเตอร์สวันที่ 20-25 พฤษภาคม